ครับสวัสดียามเช้าครับผมขณะนี้เวลา 6 นาฬิกานะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านได้รับบิณฑบาตเช้านะครับ ที่วัดบ้านบงนะครับพี่น้อง บ้านบงนะครับมาร่วมตักบาตรเยอะมากครับวันนี้ ครับก็ตักบาตรใน ด้านในตักบาตรในศาลานะครับ ยืนเป็นวงรอบศาลานะครับหลวงตาท่านก็ เดินรับบิณฑบาตในศาลาเลยนะครับ
ห้ามใส่ปัจจัยลงไปในบาตรนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ
กะละมังก็สิเต็มเลยนะไปเอาถุงไปละไป เอาถุงไป กะละมังก็สิเต็ม
ได้รับประชาสัมพันธ์นะคะห้ามนำเงินใส่บาตรนะคะสิ่งของอย่างอื่นข้าวปลาอาหารนะคะผลไม้ใส่ไปได้นะคะห้ามนำเงินใส่บาตรโดยเด็ดขาดนะคะ
ไป ฮะ ไปได้ โอ้ แบ่งกันคนละอันคนละอัน มันเป็นเบิ่งแนวมาใส่อันนั้นคงสิเตรียมไว้